One News ตรงไปตรงมา
ชมครับเพราะว่าท่านผู้ชมอาจจะเมียนมาเลือกตั้งครั้งนี้ครั้งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ด้วย
ครับ ครับ
แล้วระบบการเลือกตั้งของเขาต่างกับบ้านเราอย่างไร
อืม
นะฮะมาติดตามกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ของเมียนมานะฮะลงคะแนนเสียงกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้มีพรรคการเมืองลงสมัครทั้งสิ้น 93 พรรคผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งในทุกสภา 6,189 คนมีประชาชน ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง 33 ล้านคนจากประชากรเมียนมาประมาณ 52 ล้านคน อาจจะมีพรรคการเมืองดูเหมือนเยอะนะฮะแต่ว่าพรรคใหญ่ๆจริงๆก็มีแค่2พรรค
อืม ครับ
ก็คือพรรค USDP พรรคสหสามัคคีและการพัฒนาที่มีประธานาธิบดีปัจจุบันก็คือเต็งเส่ง เป็นผู้นำนะครับอีกพรรคหนึ่งก็คือพรรค
ครับ
NLD ของนางองซานซูจีพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย
ครับ
ถามว่าทำไมถึงเป็นการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ในรอบ 25 ปี เราดูประวัติศาสตร์การเลือกตั้งของเมียนมานะครับ 25 ปีก็เพราะว่าเมื่อปีคริสตศักราช 1990 หรือว่า 2533 ตอนนั้นพรรค NLD ขององซานซูจีชนะการเลือกตั้งชนะแบบถล่มทลายเลยนะครับแต่เกิดการไม่ยอมรับโดยรัฐบาลทหารนะฮะ
อืม
การเลือกตั้งล้มลงไปและนางองซานซูจี ถูกสั่งกักขังอยู่แต่ในบ้านพักเท่านั้น
ครับ
ผ่านมานะครับจนถึงคศ 2010 หรือว่า 2553 เมื่อ 5 ปีที่แล้ว มีการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในครั้งนี้ พรรค NLD บอยคอตการเลือกตั้งไม่ลงสมัครเลือกตั้ง
อืม
มีแต่ USDP ที่ชนะการเลือกตั้งของประธานาธิบดีเต็งเส่งก็เพราะว่าตอนนั้นนางซูจียังถูกสั่งกักบริเวณอยู่ในบ้านพัก
ครับ
หลังจากนั้นปี 2012 หรือว่า 2555 มีการปล่อยตัวนางซูจีแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการเลือกตั้งซ่อมสส 45 ที่นั่งนางซูจีลงสมัครด้วย NLD ขององซานซูจีชนะถึง 43 จาก 45 ที่นั่ง
อืม
และมาถึงขณะนี้ 2015 ก็คือเมื่อวานนี้ 2558 มีการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ถึงบอกว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์เพราะว่าพรรคคู่แข่งลงกันพร้อมพรั่งเรียบร้อยเป็นการเลือกตั้งที่เสรีที่สุดผลการเลือกตั้งต้องรอดูนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไรแต่ว่าการเลือกตั้งของเขาระบบการเลือกตั้งของเมียนมาต่างกับบ้านเรามากทีเดียว
อืมครับ อืมครับ
อืม
เขาลงทีเดียวนะฮะ3บัตรลงคะแนนนะฮะพร้อมกันเลยนะครับคือวุฒิสภาสภาผู้แทนราษฎรและสภาเขตหรือว่าผู้แทนท้องถิ่น แต่ว่าในกฎหมายของเมียนมาณปัจจุบันแม้ว่ารัฐบาลทหารบอกว่าจะคืนอำนาจทางประชาธิปไตยให้กับประชาชนแล้วเนี่ยแต่ก็ยังมีบทบัญญัติหลายเรื่องที่ยังเขียนเอาไว้ในรัฐธรรมนูญณปัจจุบันอย่างเช่นห้ามบุคคลที่มีทายาทหรือว่ามีคู่สมรสเป็นชาวต่างชาติเป็นประธานาธิบดีอย่างเนี้ย
อืม
ครับ
วุฒิสภามี224ที่นั่งแต่ว่าให้เลือกตั้ง168ที่นั่งเพราะว่ากองทัพเลือกมาให้เลย56ที่นั่ง
โอ้
สสมี440ที่นั่งให้เลือก330ที่นั่งกองทัพเลือกมาให้เลย110ที่นั่ง
ครับ
สภาเขตมี885ที่นั่งนะครับให้เลือกตั้ง665ที่นั่งกองทัพเลือกมาให้แล้ว220ที่นั่ง
อืม
จึงเป็นที่มาของคำว่าพรรคที่กองทัพหนุนหลังอย่างพรรค USDP ของประธานาธิบดีเต็งเส่งเนี่ย ถ้าเลือกตั้งเข้ามาแล้วคะแนนได้ ไม่ต้องถึงขั้นน้อยมากแค่กลางๆเนี่ยไปบวกเสียงของกองทัพสัดส่วน25%ของสภาทั้งหมดที่เขาเลือกมาเลยเนี่ย
อืม
ก็ได้เสียงข้างมากแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นองซานซูจีถ้าจะได้เสียงข้างมากในสภาทั้งหมดแล้วส่งคนเป็นประธานาธิบดีได้ที่องซานซูจีบอกว่าจะอยู่เหนือประธานาธิบดีเนี่ยจะต้อง ได้รับเสียงชัยชนะแบบสื่อต่างชาติใช้ว่าแลนสไลด์อ่ะ
ครับถล่มทลายเลยครับ
คุณแดนนี่คือต้องชนะแบบถล่มทลาย
อ
เพืราะว่าฝั่งที่เป็นพรรคการเมืองที่กองทัพเขาหนุนหลังเขาได้บวก
ม
25% ไปแล้วไง
เออ ใช่ครับ
เขามีคะแนนเสียงรออยู่แล้วที่กองทัพเลือกเข้ามาเนี่ยนะฮะมาดูโรดแมปหน่อยนะครับโรดแมปการเลือกตั้งของเมียนมาหลังจากเมื่อวานนี้หย่อนบัตรลงคะแนนไปแล้วนะครับ
อืม
คาดว่าประมาณ2สัปดาห์ก็คือ22พฤศจิกายนถ้าเป็นไปตามนั้นนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งของเมียนมาจะประกาศผลเลือกตั้งอย่างเป็นทางการแต่กว่าจะเปิดสภากันได้คาดว่ากุมภาพันธ์59นะครับเพราะว่าสภาชุดนี้ณปัจจุบันจะหมดวาระ31มกราคม2559 ถึงจะเปิดสภาแล้วเลือกประธานาธิบดีกันได้
ครับ
นี่แหละฮะ การเลือกตั้งของเมียนมา เอามาให้ทราบนะครับทิศทางก็เป็นไปตามคาดหมายแล้วครับมันก็มีอยู่แค่ 3-4 แนวทางนี่แหละ NLD ขององซานซูจีชนะเลือกตั้งก็ไปตามสูตรของนางองซานซูจี USDP ชนะเลือกตั้ง ก็ ว่ากันไปเลือกประธานาธิบดีไปถ้าเสียงไม่ขาดนี่ต้องไปชิงกันตั้งรัฐบาลผสม
ครับ
หรือสิ่งที่ชาวเมียนมาเองก็ไม่อยากให้เกิดที่สุดถ้ามันมีเหตุการณ์วุ่นวายอะไรเกิดขึ้นกองทัพก็มาควบคุมสถานการณ์ต่อไป
อืม
เอาละครับ
ครับ
One News ตรงไปตรงมา